จัดการความเหงายังไงคะนะครับมันมีคลาสอยู่คลาสหนึ่งครับอย่าหาว่าขายคอร์สนะ ครูสอนอยู่ใน สั่งจิตชีวิตคู่ครับคือคนที่ครูรู้ครับว่าเหงาครูรู้ครับว่าคุณโสดครับแต่คลาสนี้จะสอนให้คุณสละโสด เพราะงั้นมันจะมี process กระบวนการอยู่ครับ คุณเลือกได้ครับไอ้เวลาเหงาครับ มันเกิดจากการที่คุณเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง และเกิดความคิดลบๆค่อยๆคืบคลานเข้ามาในหัวครับ คราวนี้คุณควบคุมความคิดของตัวเองไม่ได้ คุณก็เริ่มซึมเศร้าและเริ่มเหม่อลอย พอคุณเริ่มเหม่อลอยเนี่ยครับจิตของคุณมันจะกลับไปโฟกัสถึงอดีตครับ แล้วคุณควบคุมมันไม่ได้ครับ นะครับ สมองเราเนี่ยครับมันมีส่วนประสาทส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่า Reticular Activating System ครับนะมันเป็นการ auto focus ของสมองมนุษย์เองแหละนะครับเวลาคุณเหงาต่างๆมันเกิดจากคุณโดนกระตุ้นมานะครับเช่นฟังเพลงเศร้าๆดูหนังดูละครต่างๆหรือ จังหวะที่คุณเสียพลังงานจังหวะหิวข้าวจังหวะที่ต่างๆพวกนี้ครับ อารมณ์มันอ่อนไหวได้ง่ายในช่วงจังหวะนี้ครับมันจะมีเทคนิค การดิวอยู่นะครับเรื่องของการไต่บันไดอารมณ์พวกนี้ครับนะเพราะความเหงามันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนเป็นโรคซึมเศร้าครับและมีปัญหาทางจิต นะโอเคไหมไม่ได้บ้าหรอกครับเพียงแต่ว่าคนมีปัญหาทางจิตคือ หลักคิดและวิธีคิดของเราในข้างในเนี่ยมันไม่ใช่ครับ นะอันนี้อยู่ในสั่งจิตชีวิตคู่แล้วครั้งนี้คือสอนให้คุณได้คู่ชีวิตใหม่ แบบที่คุณต้องการและเร็วที่สุด นะครับใช่ไหม